อันนี้คือต้นกล้าพริก ที่เราแยกแล้วเรียบร้อย ลงกระถางไว้4ต้น เอาออกมารับลมรับแดดจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเด็ดยอดพริกกันนะคะ เป็นการเด็ดยอดครั้งแรกของ Eed เหมือนกันนะคะ เห็นเขาบอกเด็ดยอดแล้วมันจะ แตก กิ่งก้านสาขาขึ้นมาใหม่เป็นพุ่มเนาะ เราก็จะลองเด็ดยอด ดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าต้นนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มแข็งแรงขึ้นมา แต่ว่าต้นอื่นๆก็ยัง ผอมๆเรียวๆอยู่เลยค่ะ ไม่เป็นไรลองดูค่ะ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยไปแล้ว ก็จะเด็ดยอดที่5ที่6นะคะ อันนี้เขามี1 2 3 4 5 6แล้วเนาะ5 6ต้นนี้จะเด็ดยอดที่ 7ที่8แต่ต้นนี้ จะเด็ดยอดที่5ที่6แล้วก็มาดูกันว่าเขาจะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ ช่วงทดลองจ้ะ อันนี้ยอด5ยอด6อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีแมลงหวี่เยอะแยะมากมายเลยจ้ะช่วงนี้ แต่ก็ดีหน่อยที่มีแดดนะคะ ก็พอช่วยให้ต้นกล้าเขา แข็งแรงขึ้น นี่ก็เด็ดเลยค่ะ ทดลอง เพราะว่าเรามีต้นกล้าเยอะแยะ นี่ก็จะเด็ดยอด7ยอด8ถ้าเกิดยอดไหนที่เขามียอดขึ้นมาสูงแล้ว Eed ก็จะเด็ดยอด7ยอด8ถ้าเกิดยอดยังไม่มากก็จะเด็ดยอด5ยอด6จ้ะ ช่วงทดลอง จะดูว่าผลออกมาแล้วจะ อันไหนจะเป็นพุ่มมากกว่ากัน นี่ก็จะเด็ดอันนี้ก็จะเด็ดยอด5 6นะคะ เด็ดเสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็ จะมาดูผลกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับ2กระถางนี้เนาะ พริกหลังจากที่เราเด็ดยอดไปแล้วนะคะเขาก็แตกกิ่งใหม่ออกมาเยอะแยะเลยค่ะ การเด็ดยอดทำให้เกิดยอดใหม่ขึ้นมามากมายแล้วก็ที่สำคัญก็คือใบเขาก็แข็งแรงขึ้นนะคะเขียวสมบูรณ์ขึ้น เยอะมากๆเลยค่ะ เขียวแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น เห็นได้ทันตาเลยค่ะ ช่วงนี้เขาจะมีเพลี้ยอ่อนๆเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมาลูบๆออกให้เขา เนี่ยเพลี้ยอ่อนๆ เลี้ยงในบ้าน ทนุถนอม สุดๆเอาใจสุดๆ อันนี้คือข้อดีของการเด็ดยอดพริกนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ใบเขาแตกออกมาได้ ประมาณ 5-6 ใบนะคะ Eed ก็เด็ดยอดที่ 5 ที่ 6 ออกไปเลยนะคะให้เหลือไว้แค่ 4 ใบแค่นั้นเขาก็แตกออกมา 1 2 3 4 5 เลยนะคะ 5 กิ่งออกมาเลย นี่คือ เจริญ งอกงามดีมากๆเลยค่ะ เด็ดเลยนะคะแนะนำว่าให้เด็ดยอดเลยค่ะ แตกออกมาอันนี้ก็จะแตกออกมาอีกนะคะ2ยอดอีกเขาจะแตกออกมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆดูต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะหลังจากเด็ดยอดเขาก็แตกยอดออกเขาก็แตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆเช่นกัน แล้วก็พวกนี้ก็คือยอดใหม่ที่เขาแตกออกมาค่ะนี่อันนี้ก็ยอดใหม่ยอดใหม่ยอดใหม่นะคะแตกออกมาดีมากค่ะ พวกนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่แตกออกมาเยอะแยะเลยค่ะ1 2 3 4นี่ก็แตกออกมา4นะคะ คือเขาจะแตกออกมาแบบนี้ ในส่วนที่ติดกับ ก้านใบเขาอย่างนี้นะคะเขาจะแตกออกมาใหม่หมดเลย อันนี้ก็แตกออกมาใหม่ค่ะเด็ดยอดเลยนะคะเพื่อนๆแนะนำเลยค่ะดีจริงๆค่ะเด็ดเสร็จแล้วยอดที่เขาแตกออกมาใหม่เขาก็กำลังจะเป็นดอกนะคะนี่เพื่อนๆเห็นไหม กำลังจะเป็นดอก กำลังจะติดดอกแล้วค่ะ ติดดอกแล้วตรงนี้ สวยงามเลยค่ะ ดีจริงๆค่ะสำหรับการเด็ดยอดนะคะเด็ดยอดที่5ที่6นะคะเด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะคะแล้วเขาก็จะเจริญเติบโต ขึ้นทันตาเห็นเลยค่ะต้นลำต้นเขาก็จะแข็งแรงด้วยนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆดีจริงๆค่ะ